ผมชื่อ StunKung และผมเป็นคนที่เกลือที่สุด ในโลกปกติ ผมเป็นเพียงโปรแกรมเมอร์ธรรมดาคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังด้วยความเกลือจากทุกๆเกมที่ผมเล่น ผมต่อสู้กับความเกลือและหาทุกคนที่เหมือนผม ผมตามล่าไอเทมสุด rare จากเกมต่างๆ แต่เพราะเหตุนั้นผมจึงได้รับเกลือใหม่ๆ แต่ผมก็คือคนที่เล่นเกมเกลือๆพวกนั้นได้ ผมคือ StunKung
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor โอเค เราได้เปิด step ที่1 step ที่2ไปแล้วไอ้ตู้เวนเนี่ย มา เกลือไปทั้ง2ตู้เพิ่ง ฉายภาพย้อนหลังไป อ่ะโอเค มาเราจะไปลุยกัน step ที่3ไม่อยากจะเท่า <laughs> ไม่อยากจะเปิดเท่าไหร่นะแม่งเกลือชิบหายชิบเกลือใน2 step แรกเนี่ย อันนี้ผมจะไม่ดันทุลังแล้วกัน คือ แค่รอบเดียวพอ ไม่ได้ก็ช่างแม่ง วงกับชีวิตแล้ว โอเคฮะ ไปที่เดิมฮะ โอเค พี่มาถึงหน้าบ้านที่เดิมแล้ว นี่ดูมาแต่งตัวเป็นปานสุริยันขนาดนี้มันต้องได้แล้วปะปานเพลิงกระบวนท่าที่เราแล้วไม่รู้ โอ้โหท้องฟ้าแห่งความเกลือมาแต่ไกล โอเค รอบนี้เราจะเรียก Assist Character เป็นอาซึนะมาแล้วกัน มาที่รัก นี่แหละเอาอาซึนะมาเป็น เอามาเป็น สิ่ง อะไรนะ เสริมสิริมงคล มาครับ หันหน้าหน่อยดิปึ๊บ ทำไมไม่เดิน เสริมสิริมงคลหน่อยสิ น่ารักนะเราอ่ะ ดี โอเคป่ะ ขาดเพชรไป10ไม่เป็นไร เปิดไปเลย
カードスラッシュ高速プラグイン8ハイパーアクセル。
โอเค นี่ผมจะให้ดู ตู้นี้ผมเปิดไปแล้วนะ เกลือเต็ม1เต็ม2อ่ะอธิบายอีกรอบหนึ่ง อันนี้ดาบธาตุมืดนะ พลังโจมตีเริ่มต้นที่ 1,500 นี่เยอะมากนะ ถ้าเทียบกับ skill มืด skill อื่น แล้วก็ใส่ซิลิก้า2ใบบวก attack อีก1,100แล้วก็บวกธาตุบวก damage 50% เมื่อเราใช้ skill ธาตุมืด skill นี้เป็นธาตุมืดอยู่แล้ว เป็น mod dark ที่แรงมาก เติมสวิตช์ได้90ด้วย โอเค ของดี อาซึนะเป็น connect rapier ไฟนะเนี่ย ยิ่งใช้ไฟเพลิง ยิ่งใช้ไฟยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเอาไฟยัดเข้าไปใน connect หมดเลย3 step เนี่ย แทงทีแรกบวก attack 1,100 ที2บวก 3,000 ทีสุดท้ายบวก 5,000 แล้วก็ไฟด้วย ถ้าเกิดเราใส่ยูกิ2ใบหรือมากกว่า เอ้ยไม่ใช่2ยูกิ2ใบหรือมากกว่า ได้บวก50 100 แล้วก็150ธาตุไฟแรงขึ้น rapier นะ แล้วก็อันนี้บวก Awakening Rate ก็คือตอนกด recall จะบวกไป 5% แล้วก็บวก Attack ตามเวล สูงสุดที่ 3.4 แล้วก็เพิ่มธาตุไฟใส่ศัตรูไป 20% ตรงๆเลย แล้วก็อันนี้เกลือสุดในตู้นี้ ถ้าเราสวิตช์ปุ๊บเราจะบวก buff เพิ่มหลบหลีก 1.5 เพราะว่ามันได้5 stack ใช่ไหมได้ 0.3 per stack ก็สวิตช์โดนทีหนึ่งหลบหลีก 1.5 สูงสุดที่3ประมาณเกือบเกือบ30ไม่ถึง30หรอก 30% น่ะก็เกือบประมาณนั้น ถ้าเกิดใส่ Lich Blade 2ใบหรือมากกว่าถ้าเราสวิตช์เราจะได้ buff Death Mark ก็คือ buff double damage นั่นเอง การโจมตีขั้นต่อไปจะเป็น double damage ตรงๆเลย แล้วก็ ถ้าเรา สวิตช์ เนี่ยสุดท้ายถ้าเราสวิตช์โดนปุ๊บเราจะได้ buff ฟื้นฟู HP 3% ฟื้นเกือบเท่า Hole in the Front เลยนะเนี่ย ไม่ใช่ดิ Hold the Front ที่มันบวก 5% แต่นี่แค่สวิตช์ปุ๊บ ได้ 3% โอเคสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Awakening Rate คืออะไรก็มาที่อันนี้แล้วกันเราจิ้มที่อันนี้ นี่ตรงนี้ 70% บวกไป5เป็น 75 Max HP เราจะเพิ่มขึ้น 75 damage เพิ่มขึ้นอีก 75เห็นไหมเป็น 70 เป็น 75เอาง่ายๆประมาณนี้ ต่อให้ไม่ใช่ skill recall ก็บวกเปอร์เซ็นต์อยู่ดี โอเคประมาณนั้นไปกันอย่างรวดเร็ว ที่ step ที่3โอเคผมตู้นี้ผมเปิดสุดรอบเดียวพอถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน เราจะไม่ดันทุลังเหมือนตู้น้องเรียน โอเคนะ ไป step ที่3โอเนโรทานดอ ไม่ว่า step นี้จะเกลือหรือไม่ โลไม่มีแน่นอนเนโด มีดไม่มีเนกโต อ่ะดาบก็มีให้ดูหน้าตู้อยู่ ชึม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 โอ้โห คือ step 1 step 2แม่งโคตรเกลือเปิดตู้อะไรก็สุดทางอ่ะ เผลอๆแม่ง มีแววว่าจะออกนอก rate ด้วยซ้ำ เราฟงเปิดแบบฟงๆไป ไม่หวังอะไรมาก เอาขอแค่ไม่ซ้ำพออ่ะ <laughs> ขอแค่ไม่ซ้ำแค่นั้น ขอแค่นั้นเลย ก็จะฟงในช่วงนี้เปิดอะไรก็เกลือไปหมดจะบ้าตาย ขอสักใบให้มันชื่นใจหน่อยได้ไหมฮะ ขอก่อนไหมก่อนสุดท้ายได้ไหม นะขวาไม่มีเน็กโต เลเปียมาวะ เอ้ยเลเปียมาไหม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 โอ้โหไม่มา เอ้ยน้องยุ้ยเด้งมาไหมไม่เด้งโอเค เปิดแบบปงปงช่างมันไม่เอาอะไรแล้วช่วงนี้ คือ เกมนี้เขาไม่เอื้ออำนวยฮะ ให้สำหรับสายเติมว่าเติมไปก็ไม่ได้อะไรฮะ คือไม่เติมแม่งเลยได้ไหม ฮะ ยิ่งเติมยิ่งเกลือเกมเนี่ยก็เลิกเติมแล้วตู้นี้เปิดได้อะไร น้องสุธาเปิดได้แบบว่ากะโหลกกะลานะ กูไม่เติมแม่งเลยรำคาญ งุดมิดมุดวิด อันนี้ step 3นะยังไม่สุดนะเดี๋ยวน่าจะเจอกัน part หน้าเพราะว่าตอนนี้เพชรยังไม่พอนะขาด 5,000 อาจจะตู้คลิปนี้อาจจะไม่ตัดอาจจะไปตัดทีเดียวให้ครบ5 step เลยก็ได้ รอดูกันมาดาบมาวะ ดาบอะไรดาบอะไร มอส ท่าไหน โอ้โหมอดหน้าตู้ โอเคอย่างนี้ค่อยมีกำลังใจไปต่อซะหน่อย เราจะได้รีวิว skill ได้ โอเคอย่างนี้ค่อยแบบใจชื้นขึ้นมานิดนึงโอเคต่อไปเราจะได้เปิดมีกำลังใจเติมตังค์นิดนึง จะได้ไม่เสียเปล่าอะไรก็ว่าไป โอ้ยเหนื่อยใจจริงต้องมาลุ้นอะไรแบบนี้ ผมมีดาบธาตุมืดเอาไว้ เดี๋ยวถ้าเราเอาสุนะมายืนขนาดนี้ได้ที่ดาบคิริโตะคืออะไร ถือเลเปียมาขนาดนี้ ได้คิริโตะคืออะไรฮะ
先に進まなくていいの？
ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ ต้องเล่นดาบอยู่ดีเพราะว่าบอสกิลตัวนี้แพ้ดาบมืดด้วยถ้าเป็นแบบ3ฮิต คือผมยังแบบว่ายังปลดไม่ได้อะเดี๋ยวปลดให้ดูก่อนนะ มันยังปลดไม่ได้ มันยังห่างไกลกับคำว่าปลดได้คงไม่ต้องลอง damage หรอกนะเพราะว่าผมยังปลดรู3ไม่ได้ ยังต้องไปฟาร์มก่อน อ่ะไหนดูดิ เอ้ยท่านี้ ไม่ชัดไม่ชัดขออีกทีตึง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 ฮึบ เฮ้ยท่าก็เท่ใช้ได้นะ โอเคครับวันนี้ก็ เดี๋ยวปลดเสร็จ เดี๋ยวถ้าเกิด part 3ปลดเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวตอน part 3แล้วกันตอน part ต่อไปอ่ะเพราะว่าอันนี้ผมยังปลดไม่เสร็จไง part step 5อาจจะปลดเสร็จก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปฟาร์มเลย โอเค เจอกัน